เอาละเดี๋ยวจะมาเล่นเกม Evil bane กัน อ่านถูกเปล่าไม่รู้ นี่เราเล่นมาเมื่อวานตอนนี้เราอยู่ที่เวล18อะ ดูตั้งชื่อ keyues เทพ2แม่งยังไม่เอิมเลย เพราะตอนนี้เกมเปิดใหม่คิดว่ามันไม่ง่ายได้อะไรมากตอนนี้ เดี๋ยวมาแนะนำไปหน่อยแล้วกัน เริ่มจากอะไรวะ ชุกก่อน ความจริงก็เล่นไก่กองสมัครให้ดูมั้งแต่ว่ายุ่งยากเอาไว้ที่หลังกัน ชุกจะแบ่งเป็นตั้งแต่ระดับสูงหายาก เดี๋ยวมีอะไรบ้างวะ เราเข้าไปเลยเลย ชุกจะมีตั้งแต่ระดับสูงหายาก เวียชง อำงาง แล้วก็เทพเจ้าเปล่าวะ ประมาณนั้นซึ่งเทพเจ้าระดับสูงสุด แต่งั้นมาพงให้เกมนี้หน่อย พยายามอย่ากลุ่มพวกกล่องพวกนี้ เพราะว่า มันยากอะ เราไปอ่านคอมเมนต์อะไรมาละมันยากอยู่ ให้เอาไปซื้อพวกน้ำยาพลังงานหรือว่าทองเอาดีฝ่า เดี๋ยวจะมาเล่นเริ่มกับโหมดไหนดี ผจญภัยแล้วกูไหวยังวะ ส่วนเนื้อเรื่องนี่ลองไปเล่นเอาดูเองดีกว่า เนื้อเรื่องสนุกดี เล่นไปอ่านไปสนุกดีนะ แต่ว่าจะกูกับบล็อกนี่เดี๋ยว ไปเล่นเก็บพวกของไว้ก่อนกัน อันนี้คือรางประลองก็เหมือนเกมอื่นแหละ สู้กับคนอื่น ตอนนี้อยู่ติด1 ใน 5%ละ นี่แพ้ไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีอัง โอ้อะไรวะ ไปเก็บอังก่อน รู้สึกว่ายุ่งยากเกินเว้ยไม่อังมันหายากนักวะ กือแม่งเลยก็ โหใช้ยิงแบบง่ายง่าย ไงงี้มีภารกิจอะไรให้ดูก็ดูไปได้ว่ามี ทำตามภารกิจของมัน แล้วก็มีแจกของแจกอะไร เชื่อมอ๋อข้อมูลผู้เล่นกับบัญชี ในโซเชียล แล้วดูมึงให้โอ้ว่ากลุ่มป้องกันกับสูงกากชิบหายอะ มาทีนี้กูมีอ่างแล้ว โอ้โหเล่นแบบง่ายอย่างนี้เลย รางวัลก็มีนี่อันนี้ก็อยู่ที่กับ5%นะ เราเจอได้มา60เพชร แต่เดี๋ยวอะไรจะตกอันดับก็ได้แล้วแถมตีไปก็ได้ของก็ ไปงั้นจึ๊ก เดี๋ยวมาดูเรื่องไหนกัน ถึงจะกู้อีกฝ่ายที่เป็นบอกเป็น AI ก็เหอะ แต่ถ้าการควบคุมของเกมนี้อ้างไว้ถือว่าอีกฝ่ายเก่งเอาเรื่องเลย ถึงจะไม่คงควบคุมเองแต่บอกควบคุมให้เฮ้ยเก่งนะเว้ย ถ้าประมาทนี่แพ้ ปิดอ้วกไอ้โงมาก่อน เฮ้ยหลบ ไอ้บ้าเฮ้ยแม่งหลบได้ ข้างในอีกฝ่ายเป็นบอกนะเนี่ย หลบ โอ้ยอีกเกิกเอ้ย แม่งหลบการโจมตีก็ไอ้เกี้ยงเลย แม่งเก่งนักวะ โอ้ มีวิ่งหนีก็ช้าก็กิ้วเนี่ย รอให้มันใช้กิ้วก่อนแล้วก็โจมตีก็ง่าย โอ้ย โอ้ยเอาเรื่องเลยงั้นเนี่ย ไปใกล้ๆมันใช้ก็คิวไก่เอา มึงไม่รีบใช้ก็คิวกี่วะ ไม่กิน อีกฝ่ายถือว่าเก่งเอาเรื่องเลยเนี่ย ตอนแรกที่เรามาเล่นครั้งแรกนี่ว่า มันคงควบคุมแล้วเนี่ย
Thank you for indulging me.
แม่งมีวิ่งหนีบ้างมีโจมตีไก่บ้างโอ้โห มึงนึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายเป็นบอกอ่ะ มันเก่ง เกมนี้แม่งอ้างระบบไว้เก่งจริงเลย เลเวล19ง่ายแค่ยากอยู่อะ เอาไงดี ถึงจะมีขวดเลือกให้ใช้ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ โอ้ยโอ้โหมาถึงกามพังไอ้บ้าเอ้ย โห เอาไปกิน มีใครรับไปกับเอ็มนี่อายไง โอ้ยหลบ หลบ อย่าโหเกือบ อย่า เอาไปกิน บ้าเอ้ย ใครโกงกล่องไม่ติดอายงั้นเลยเนี่ย เฮ้ย เอาเงี้ยแหละ บ้าเอ้ย เอาไปกิน โห แม่งเก่งชิบหาย
It will always be a pleasure.
จริงก็ยิ่งอาวุธระดับสูงเท่าไหร่จะมี skill เพิ่มไง อย่างเอางี้อาวุธของเราแค่กับเวียชงก็มีแค่กามากิว ไม่รู้ถ้าเป็นอำงานก็เพิ่มอีก skill นึงเปล่า คงเพิ่มแบบมั้ง เนี่ยจะทำคลิปแยกเป็นกล่อง part เพราะ part เดียว ไฟโฮกลับอาจจะเต็ม ที่เก็บข้อมูลจะไม่พอ โอ้ย มึงมา ก็กิวมึงง่ายกระหมกแล้วนี่ยังอัดแม่งเลย มาเฮ้ยเอ้า ถ้าโดงไปง่ายๆเจ็บหนักกว่าเรื่องเลย เดี๋ยว เอางี้แหละ เฮ้ยเอาไปกิน เออ โอ้ ว่าเลย มึงมา จริงก็ลืมบอกไปโกให้เราเร่งเป็นตัวไก่โจมตีเร็วไง มันจะมีไก่โจมตี เอ้ยไม่ไก่แอคตัวอ้วนๆนี่ไก่แอคไก่ป้องกัน ไก่เลือกมั้งไม่ใช่ไก่ป้องกันแอคแป้องกัน ตัวธรรมดาเป็นตัว ตัวใหญ่เขาเรียกว่ากลุ่มดุ้งอ่ะ เน้นแอคแท็กแล้วก็ ป้องกัน ตัวเราเน้นความเร็ว เอาหมกแล้วดีกว่าลืมไปรับของก่อน ไหนไปดูที่กิวเว้ย กิวนี่เราสามารถกดสงครามกิวได้ มันจะรีทุกๆหนึ่งอันทุก2 ชั่วโมง หนึ่งอันทุกๆ2 ชั่วโมง เอาเงี้ยกับกิวอยู่ที่16%มันก็ได้เพชรประมาณ40เพชร เอาละใช้ของเอ็มพี นี่เรามากจากการป้องกันอะไรได้อะ แต่คงอ่างเอาไปกู้อะไอ้นี้เราไม่ควบคุมจะเป็นบอกควบคุมให้ เราควบคุมได้แค่อย่างเดียวก็คือเลือกของ มันจะมีของให้เลือกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นความเสียหายลดลงอาคิดที่ข้อเพิ่มขึ้น แต่เราขอเลือกโจมตีแล้วกันมันได้จบไวๆ รู้สึกเสียงดังไปหน่อยวะ ก็ง่ายชนะอีกฝ่ายเพราะกูเลเวลเอา พอเกมมิกอ่างเลเวลเดียวมันก็เยอะอยู่ ส่วนใหญ่เขาไม่งับที่เลเวลอีกงับที่ใครเล่นงานทางไหน พอที่เล่นงานก็ได้ของมาอัพตัวได้อะไรมาอัพมันเลยเก่งฝ่า โจมตีเพิ่มขึ้นสิครับรออะไรอ่ะ พวกเราตายมันหนึ่งคงอะ ไอ้กงไก่เกมนี้อย่างหนึ่งคือ ถ้ามอยเกีย มันจะเอาทีมกามากู้ก่อนแล้วค่อยไปทีมกล่องทีมหนึ่ง กงไก่ว่าทำไมแม่งไม่เอาทีมหนึ่งครึ่งกล่องวะ ปกติเกมอื่นเขาเอาทีมหนึ่งครึ่งกล่องไง เนี่ยทีมกล่องแพ้ไปอะ มันถึงได้แปลกไงว่าทำไมเอาทีมกามครึ่งกล่อง พลังโจมตีเพิ่มขึ้นสิครับรออะไรอ่ะ อย่างน้อยยกเลือกมันก็ยังดี มาทีมกล่องเอาตัวเราออกมาแล้ว จริงด้วย ใครที่เล่นเกมเนี่ยขอแนะนำไว้ก่อน ที่บ้านก็มีคอมแล้วโหลดบวกแอกหรือดอยโฟเอ็กไว้อย่างน้อยๆ หรือไม่โปรแกรมเล่นในคอมอะ อะไรก็ได้ เพราะว่าแม่งเวลา เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ประมาณว่า ปกติทุกเกมมันก็มีแบบกดข้ามกดอะไรฮะแบบอย่างที่เราชนะแล้วอะ ไอเกมนี้ไม่เว้ยมันเป็น อะไรเกี่ย จะบอกว่ามันอีกออกเงื่อนก็ได้อะ เดี๋ยวไปเปิดให้กูก่อน เฮ้ยไงจะใช้เฮ้ย การเป็นอีกังเจี้ยงไงมันอีกออกเงื่องยกตัวอย่างเช่น อย่างนี้แล้วกัน มันจะเริ่มการเกี้ยงออกเงื่องคือมันจะเริ่มกู้เองมันจะเกลียดอัตโนมัติก็จริง แต่ว่า มันก็เหมือนเราคอยกดไอ้นี่ไม่อ่างกับเราคอยกดเข้าแล้วไอ้นี่ให้ แล้วกดออโต้ไอ้นี้มันกดอะไรให้เอง แต่ปัญหาคือแม่งเก็บเวลากับการที่มันตีไปเรื่อยอ่ะ มันไม่กดแบบกดจึ๊กเดียวมันจบ เพราะฉะนั้นมันก็เลย เมื่อวานแม่งเปิดเล่นวันแรกอะ แม่งฝ่าผางดาบหมดอะโอ้โห ฝ่าผางพางง้างเลย โห แม่งเปิดตั้งแต่8 โมงยัง บ่ายกี่อะแม่งไม่หมดอะ พอ level up มันก็ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแม่งไม่หมดสักที เพราะงั้นวันแรกเนี่ย แม่งเอ้ยโทรกลับกูแม่งแทบจะพัง ลองหลังไอ้หาโลกในคอมมาเล่น โทรกลับแม่งแทบพังอ่ะ ร้องจากทั้งชาร์จแบตไปเล่นไป โอ้อันอะไรชิบหายโทรกลับมันจะระเบิดแล้วเนี่ย ในช่วงหลังนี่ มันก็ง่ายจะน้อยลงเพราะว่าเวลสูงขึ้นพอ level up ยากพลังงานก็ได้ยาก มันพลังงานจะรีทุก10 นาที 10 นาทีเอาหนึ่งอัน เพราะงั้นอองหลังจะเล่น ไม่ค่อยใช้เวลางานเท่าไหร่ แล้วมีอะไรอีกว่า มีเรื่องอะไรต้องบอกอีกเปล่าว่า ช่างเถอะเปิดเผยก่อน เดี๋ยวมาเชียร์ให้ทีมเราชนะถึงจะค่อนข้างมั่นใจชนะแน่เถอะ เอาเพิ่มโจมตีหน่อย จริงด้วยอาวุธแอร์อาวุธอะจะมีคิวอ่างลงไปไงแล้วแต่เราเลือกเล่นอาวุธไหน เพราะว่า เหมือนเกมนี้เขาให้อิสระเยอะไม่ถึงกับเยอะปานกลางแหละ อิสระค่อนข้างปานกลาง เพราะส่วนใหญ่เราเล่นตัวไหนเราเล่นกระกิวของตัวนั้นเลยใช่ไหม แต่อย่างนี้ไม่ใช่เว้ยเราเล่นดาบไหนเล่นกระกิวของดาบนั้น แล้วเราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยไงคือตัวละครใหม่ราคาไม่แพง 10,000 ทองอ่ะ10,000 ทองอ่ะหาได้ง่ายเลยสำหรับเกมเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราซื้อบ้าง800,000 ทอง แล้วคือตัวละครใหม่ก็แค่10,000 ทอง แล้วแอบเผื่อเวลาเบื่ออยากเปลี่ยนตัวละครเล่นบ้าง เอาชนะเกลี้ยงละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องดูก่อนว่า แม่งเกียร์เฮีย เดี๋ยวไฟแม่งเต็ม ก็ครึ่งชั่วโมงคงยังไม่ง่ายเต็มหรอกมั้ง เพราะเอาแค่640 พี ไม่กล้า720แม่งใช้พื้นที่เยอะ เดี๋ยวก็10 นาทีแล้วค่อยแบ่ง part แล้วกัน ออกไปก็อะไรดี โรงตีเหล็ก ก็มาเอาอุปกรณ์มาอัพแหละ พอถึงเลเวล30เรามาเรื่องข้างได้ โดยใช้พวกแรงๆโดยใช้พวกนี้แหละ มันจะมีของอาวุธของเครื่องป้องกันของเครื่องประดับ หรือว่าจะเวล30ของอามาผสมก็ได้ อุปกรณ์เพิ่มขึ้นกับจะเป็นกลุ่มอุปกรณ์มาไง สมมุติว่าดาบนี้กับดาบนี้ มาผสมกันปุ๊บ อาจจะเป็นดาบอีกอันหนึ่ง เพราะว่า มันจะเป็นดาบอีกอันหนึ่งที่ skill ไม่เหมือนกันหรืออาจจะเหมือนก็ได้แล้วแต่ดวง ข้ามขีดจำกัดก็คือเอาเวล30เนี่ยมาข้ามไปเวล32 34ได้จนถึง40แต่คนส่วนใหญ่เขาเรื่องข้างไปไง แต่นี่คือเรามีไม่พอ ต้องใช้40อันไง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยยังไงวะ อย่างงี้ อันนี้เป็นก้อยคอของเราเพิ่มพลังโจมตีอะไรไปอาบงั้นแหละ แล้วขอไปตีอย่างนี้ก่อน อันนี้ไอ้พวกกอบลิงกอบอะไร ซึ่งมันก็ไม่เก่งหรอก ใครก็ได้ แต่ต้องทำให้เร็ว เพราะเวลามีแค่นาทีครึ่ง ออกกูโนมัติ เดี๋ยวค่อยกด skill เอง โอ้แม่งแหลกแม่งแหลกมึงอย่าแหลกดิ เล่นเก็บกลางแล้วเล่นเก็บของอะไรไป ไปหาตัวใหญ่ก่อน เฮ้ย เอาไปกิน เกะกะง่ะ แม่งพออัดวีโอแม่งแหลกชิบหาย อีกอย่างลืมบอกอีกอย่างหนึ่งโทรกลับใครไม่เร็วนี่อาจจะเล่นเกมนี้ลำบากหน่อย เพราะถ้าเจอตัวเยอะ นี่เราใช้โฟน5แม่งกระตุกอะ เวลาเจอกูเยอะก็ลำบากเหมือนกัน เฮ้ย ไปกลางทางนั้น เหลือ20 วิ เฮ้ยเอาไปกิ้ง หมดเวลา ก็ว่ากันไป
My thanks to your leading.
นี่เราได้ลูกแก้ว EXP มาเติมของเติมอะไร เราได้ทองไปนิดหน่อย เดี๋ยวขอเก็บพวกลูกแก้วไว้นี่ก่อน เพราะว่าเอาไปอัพตัวอัพอะไร มันจะได้เก่งขึ้นไปอีก เนี่ยจะแบ่งเป็นเวียชงอำงานเทพเจ้าหายากกูแล้วก็ทั่วไป มา เอาไปเลย เฮ้ยมึงอย่าแหลกดิเฮ้ย อย่าแหลกดิเฮ้ย เกะกะชะมัด ไอ้โกบล็อกใหญ่ยังไงวะ ไอ้โกใหญ่อะ เอาไปกิน แม่งแหลกแม่งแหลก เอาไปจัดการแม่งเลย ไปลูกแก้ว EP มาละ ถึงจะตั้งออโต้อยู่เราไม่ควบคุมการกดได้อยู่ไง เอ้ยเอ้ย อันนี้ไม่ได้น้อยเว้ย กูไม่ยอมหรอก นี่อย่างน้อยก็แล้วกี่อัน เอาใช้คิวทางไหมเอาไปกินไอ้ อยากได้ลูกแก้วของอาวุธบ้างอ่ะ ไม่มีให้ กูเลยเหรอ
Back where it should be again.
ได้อาวุธมาพอดีอันหนึ่ง จะได้เวล30ก็ที อาวุธก็ไง พอออกไปเราจะไปไฟกับ การประจงภัยอ่ะต้องเก็บกันหน่อย เดี๋ยวคงต้องทำแยกพากันมั้ง มันไม่ง่ายพอ จึ๊บ เฮ้ย ก็งำแม่งเลย เก๊กกะเก๊กกะ ใครฝั่งข้างเรามันก็อาย เอ้ย หยุดกูไม่ได้หรอกเว้ย เฮ้ยอ่างนี้มาดีเว้ย เฮ้ย เหี้ย เอาไปกิน มีจากชุดใหญ่ให้เลยเนี่ย นี่ครั้งนี้ได้มา5กล่องแล้ว ฟางทาง ไอ้ อายเกี้ยงอายเกี้ยง เอาไปกิน เพื่อปิชากอม ได้5กล่องเว้ย
Everything is back where it should be again.
ได้เครื่องป้องกันเครื่องป้องกันเครื่องประดับ แล้วมีหมวกล่ามังกรไง คือเอาไปตีกังเจี้ยนประจำวันนี่แหละไอ้กังเจี้ยนธรรมดาแหละ เดี๋ยวมันจะกลุ่มโอกาสดรอป ตีมังกรออกมาจะกลุ่มมังกรมา มันก็ไม่ออกยากหรอกนะออกง่ายๆเดี๋ยวมาลองเอียวเกิดอาวุธให้ดูก่อน จึ๊บ ไป เวล30กะ เวล30แล้วอัพไปอีกข้างหนึ่ง โอ้แรงแรง เอาอะเลือกข้างใช้กีกิบใช่ไหม งั้นไงกูว่าแล้ว ขากองอังเว้ย แม่งเจ็บใจไงแม่งขากี่กองอังเอง เพิ่มเลเวลก่อน อ่ะ เอาไปเลย อ่ะเวลกามกริบไปวะ อ่ะไก่ไป ฟืบ เอากี่แจ๊ เอาเพิ่มเลเวลไป แม่งเอาเก่งขึ้นอย่างนี้ ปัง โอ้ช่างเถอะถึงอย่างนี้เป็นแค่กี่ฟ้าไงก็เพิ่มไปก่อนกัน เอาไปอย่างน้อยเวลกามกริบให้หมด ฟ้าบ ผมเมื่อกี้อ้างแปลกแกงฟ้าเหออยู่70,000ไปทอง75,000เหรอ โกมไก่กี่ครับรออะไรอ่ะ เฮ้ยคือโอ้ป้องกันหนึ่งชิ้นกูไข่ชิ้นเดียวก็ ยังไม่ให้กูวะ ไอ้นี่กี่เฮีย งั้นเป็นว่า part นี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวทำอีก part หนึ่ง